คือ ทีมอื่นฟังไว้ด้วยนะครับ คือว่าการผลิตรายการเนี่ยอยู่ๆเอาแค่พิธีกรแล้วโยนเข้าสัมภาษณ์คนทางบ้านหรือคนอื่นไม่ใช่ที่ไม่ใช่ผู้ดำเนินรายการเลย หรือไม่ใช่แขกรับเชิญหลักเนี่ยอันตรายครับ เพราะบุคคลเหล่านั้นชาวบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยการใช้ภาษาคำพูดการเตรียมการเขาไม่ได้รู้กับเราว่าจะถามอะไรพอเราไปถามสดๆเขาเนี่ยบางทีเขาใช้คำพูดไม่เหมาะสม หรือว่าสาระที่ได้มันก็แกว่งไปแกว่งมาครับ อย่างถ้าอย่างเงี้ยผมแนะนำเนี่ยคือพิธีกรนำเข้าไปพบกับพระคุณเจ้าสักรูปหนึ่งก่อนว่าโทษของการดื่มสุราเป็นยังไง และโดยเฉพาะช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วล่ะที่เอาหลักมาช่วยมาเข้าร่วมรณรงค์นี้ เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ และเดี๋ยวคอยไปฟังเสียงชาวบ้านว่าฟังในฐานะของแม่บ้านถ้าสามีเลิกเหล้าเข้าพรรษาดีไหมจ๊ะ ไปถามลูกๆว่าถ้าพ่อเลิกเหล้าได้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยการสัมภาษณ์กลายเป็นตัวหลัก ซึ่งรายการไหนเขาไม่ใช้กันหรอกครับ ที่อยู่ๆโยนพิธีกรไปฟังสัมภาษณ์คนนู้นมันง่ายไปด้วย และอีกอย่างหนึ่งมัน control อะไรไม่ได้เลย control สาระที่จะสื่อสารกับคนทางบ้านไม่ได้ การผลิตรายการทีวีคือการนำสารหรือสาระให้กับผู้ชมได้รับรู้ โดยทีมงานเป็นผู้กำหนดสาระได้อย่างชัดเจน และการสัมภาษณ์เป็นแค่การเสริมความเห็น